อ่าครับพี่ จริงๆผมรื้อให้ตั้งแต่ว่าเมื่อคืนแล้วนะตัวเนี้ย คือมันติดปัญหาที่ ไอ้น็อตชุดพวกเนี้ย มันเป็นสนิมแล้วมันแกะไม่ออก มันต้องค่อยๆใช้น้ำยาแช่เอาไว้ให้มันกัดสนิม แล้วค่อยๆเคาะ เนี่ยไอ้ น็อตชุดเนี้ยเนี่ยเห็นไหมที่มันเป็นสนิมเนี่ย วันเนี้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งรื้อได้ พอเปิดฝามาผมนี่ ตกใจมากเลย ข้างใน เนี่ย จะให้ดู อ่า นี่นะ สภาพฝุ่นนะ อือหือ เนี่ย ฝุ่นมันแบบหนาแน่นมากอะ่ะ อ่า มาดูดูตรงนี้ โอ้โห เนี่ย เนี่ยสภาพฝุ่น เป็น เป็นอย่างเงี้ยทั้ง ทั้งบอร์ดเลยครับ มีเชื้อราด้วย มีฝุ่นด้วย แบบ นี่ เอ่อ ตอนนี้มันมาถึงขั้นจะประเมินให้ว่าน่าจะซ่อมหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมดูก่อน ถ้า ถ้าเสร็จแล้วผมผมสรุปให้ว่าไม่ ไม่น่าซ่อมต่อเนี่ย ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ เดี๋ยว อาจจะมีค่าส่งกลับ ก็หนึ่งร้อยบาท ถ้า ถ้าค่าส่งกลับถ้าเกินกว่านั้นก็เดี๋ยวทางเราออกให้ เนี่ย ทั้งบอร์ดเลยครับ เป็นสภาพแบบเนี้ย ฝุ่น เป็นอย่างเงี้ยทั้งบอร์ดเลยครับ ทั้งบอร์ดเลย ลักษณะแบบเนี้ยที่ใช้งานเนี่ย น่าจะอากาศเย็นแล้วมันแบบเกิดความชื้นอ่ะ อันนี้ เป็น ใยแมงมุมด้วยอยู่ข้างในโอ้โห มีแมงมุมนะ มีแมงมุมตายอยู่ข้างในนะฮะ เนี่ย หนักมาก เดี๋ยวผมต้องคีนไอ้พวกนี้ออกให้หมดก่อนแล้วเช็คสภาพอะไหล่ดูอีกที ว่าน่าจะซ่อมต่อหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ